Toyota Rocco หน้าใหม่ล่าสุดไม่เพียงนิดเดียวไม่เพียงหลักหมื่นครับโอ้โหวันนี้ครับนี่ครับส่งมอบรถครับวันนี้คุณพ่อเดินทางมาจากที่ไหนมาฟังกันครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับนี่ครับคุณพ่อครับผมวันนี้มารับรถ
ครับ
Toyota Rocco นะครับสวยกิ๊บเลยเกียร์ออโต้อ่าสี่ประตูนะครับคุณพ่อเดินทางมาจากที่ไหนครับผม
อ่าชลบุรีครับ
โอ้โหเดินทางชลบุรีไกลนะครับคุณพ่อ
ครับผม
ประมาณสี่ร้อยกิโลได้นะครับคุณพ่อเดินทางมาไกลมากทำไมถึงแบบ เลือกมาซื้อที่นี่ครับคุณพ่อครับ
อ่าก็ดูจาก ไลฟ์สดแล้วก็ดูจากคลิปมาแหละฮะ
ครับ
แล้วก็ติดตามมาแล้วก็เลย ได้เข้ามาซื้อที่นี่
ครับ
ครับผม
ผมบอกว่าที่กรุงเทพก็เยอะใช่ไหมพ่อแต่ทำไมถึงมาที่นี่มาไกลเดินทางมาไกลแค่ไหนยังมานะพ่อเนาะ
ใช่ชลบุรีก็เยอะ ก็ ครับ
เป็นไงพ่อเขามาที่นี่แล้วที่แรกมาหารถแบบไหนถึงได้รถคันนี้
ก็ตั้งใจที่จะมาเอ่อดูรถ ตัวที่เลือกไว้เลยล่ะฮะ ก็ได้ติดต่อกับตั้งแต่อยู่ชลบุรีก็ได้ติดต่อกับ
อืม
เอ่อเซลล์อยู่ที่ไว้ละว่าแต่คุยกันไว้บอกมาดูที่นี่ดีกว่า
ครับ อืม
ดีกว่าดูดีกว่าดูรูป
ดูในรูปใช่ไหมครับ
อ่าฮะมาก็เจอรถคันนี้เพิ่งเข้ามาพอดีก็ จัดเอาเลยครับ
โดนใจเลย
ครับ
คือรถคันนี้บอกเลยว่าเพิ่งมาวันแรกเพิ่งมาได้ไม่ถึงหนึ่งวันนะพ่อนี่คุยกันมาเนาะยี่สิบสามชั่วโมงคุณพ่อมาเจอวันนี้ก็สภาพล้างจอดเลย
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
อืมคือไม่มีเก็บสีอะไรเลยคือสภาพแบบที่พ่อคุณพ่อเห็นคือกิ๊บเลยใช่ไหมครับคุณพ่อมีอะไรแนะนำแฟนแฟนสายน้ำโต้ไหมครับผม
ก็แนะนำเข้ามาที่นี่นะฮะง่ายสะดวก
ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากขอให้ทุกขอให้เตรียมเอกสารอะไรมาให้พร้อม
ครับ
ถ้าไม่พร้อมเดี๋ยวน้องเขาจัดให้
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากคุณพ่อคุณครับคุณพ่อครับขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณมากครับคุณพ่อที่ไว้วางใจนะครับเดินทางมาไกลก็ยังมาหาทีมงานสัญญาโต้นะครับผม
ครับผม ครับ
นี่ครับ Toyota Rocco คันนี้คุณพ่อก็พิเศษคันนี้ก็ซื้อคนเดียวนะครับสวยๆแบบนี้นะติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ นะที่แอด ซี ที ซี ครับทีมงานแบงค์เสียโต้ครับสวัสดีครับ